สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาชมต้นไม้สวยๆนะคะ ร้านขายต้นไม้ อยู่ตรงหน้าโลตัสนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ มีแต่ต้นไม้สวยๆนะคะ ขายไม่แพงนะคะ10 บาทต้นละ10 บาท เป็น บานไม่รู้โรย10 บาทมะลิซ้อน ดอกกุหลาบนะคะ กระบาลชื่น ต้นละ10 บาท จะมีบัวนะคะ บัวสีเหลือง สีม่วง สวยๆนะคะ ต้นไม้เยอะ มากเลยนะคะ ไม่รู้จะไปทางไหนดีเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยมากเลย นี่ก็ซ้อนเงิน ซ้อนทอง ต้นละ20 บาท นาคราชด่าง ก็ต้นร้อย สวยๆ นะคะ สวยๆเลย สวยๆเลยนะคะ ก็ไม่แพง โชติชา150แล้วก็ต้นเฟิร์นนะคะเพื่อนๆต้นละ100เศรษฐี เงินหนานะคะเพื่อนๆก็เป็นต้นแบบนี้ ต้นละ350ก็ต้นเฟิร์น ต้นละ120 บาทสวยๆ แล้วก็เฟิร์นข้าหลวง ต้นละ35 บาทนะคะสวยๆ นะคะเพื่อนๆกนกนารีเลื้อยต้นละ25 บาท สวยงามมากเลยนะคะ กระต้นค้า หยกมณี ต้นละ50เฟิร์นก้านดำ60นี่ก็ เฟิร์นเงินนะคะ35สวยๆนี่ก็ได้ดีกวักเงินด่าง150สวยงามมากเลยนะคะ นี่ก็ต้น ยางอินเดียด่าง120สวยไหมคะเพื่อนๆ สับปะรดสี สับปะรดสี80ค่ะนี่ก็กวนอิม ต้นบัลลังก์เงินเพื่อนๆสวยๆต้นบัลลังก์เงินต้นละ80 บาทนะคะ นี่ก็ต้นเศรษฐีแสงจันทร์นะคะเพื่อนๆนี่พามาชมต้นไม้นะคะ นี่นะคะสวยๆสวยๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นว่าน10 แสน ต้นละ120แสงเงินแสงทองต้นละ100นะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นเฮงๆต้นละเท่าไหร่เนี่ย80 บาท ก็จะเป็นต้นทรัพย์มงคล180สวยงามมากเลย เยอะแยะเลยนะคะ สวยๆ นี่นะคะเพื่อนๆ พุทธ โชคโชค ดอกขาวๆสวย นี่ก็เป็ดแดง ต้นละ3 บาทเองนะคะ ไม่แพงผกากองต้นละ25อันนี้อะไรเนี่ยพยับหมอกต้นละ25 บาท ส้มจี๊ดแดง สังกรณี25สวยๆชมต้นไม้ไม่เบื่อนะคะ นี่ก็เป็นไผ่เงินต้นละ25 บาท ต้นเศรษฐี ไส้งอน25เนี่ยเข็มแคะต้นละ25 บาทเองนะคะ ไม่แพง นี่ก็ต้นโกศล8 บาท สาลิกาด่าง ต้นละ25สาลิกาลิ้นทอง ต้นละ25 บาท สวยๆชบาต้นละ25 บาท เฟื่องฟ้าต้นละ25สนหอม ต้นละ200พุทธซ้อน ต้นละ90 บาทพวงทอง120พวงทองก็สวยนะคะ ดอกสีเหลืองสวย นี่ก็พุทธซ้อนต้นละ90 บาทเองนะคะสวยมาก ใบลายสวยนะคะ มีแต่สวยๆงามๆ นี่นะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆชมคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ